ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
สวัสดีทุกคนด้วยครับ แล้วก็มาอยู่กันในอ่าโหมด Manager แล้วกันนะครับ เนื่องจากตอนอ่าหลังจากที่ผมได้อ่าชิโนล่ามาเนี่ย ผมก็เอามาเล่น Manager มันก็ขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีคนขอมาเยอะว่า คือแผนนี้แผนที่แผนที่ท้าทายที่สุดก็คือแผน สี่สองสี่ นะครับ ซึ่งเป็นแผนที่แบบว่าคนไม่ค่อยหยิบมาเล่นแล้วนะครับในโหมด Manager หรือว่าใครเล่นอยู่นะครับ หรือว่าใครเล่นอยู่ก็มีเทคนิคก็เอามาแจกข้างล่างนะครับ <laughs> เออประมาณนั้น และอันนี้ก็เป็นเทคนิคของอ่าน้องในเพจเหมือนกันนะของลูกเพจส่งมาครับ บอกว่าแผนนี้เทคนิคนี้สามารถเอามาเล่นกับแผน สี่สองสี่ ได้นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาลองนะครับ และผมก็จะเอาเทคนิคนี้แล้วก็จัดแผนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาไปลองเล่นดูนะครับ จะขอแค่วันละสองดาวนะครับ ฝากไว้เลยนะ ใครที่มีเทคนิคดีๆนะครับสำหรับการเก็บดาวเริ่มต้นนะไอไอสี่สิบเจ็ดดาวไม่ต้องมานะ ไกลไปครับ ไกลไป <laughs> เอาแค่ดาวเริ่มต้นก็พอนะครับ คนอื่นๆที่เริ่มเล่นก็จะได้ใช้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับใครที่เก่งแล้วก็เอาเทคนิคมาแจกกันแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวนิดหน่อยนะครับ Manager ก็นี่เลยครับโมดิตแล้วกันนะครับ ปีกเอาเมสซี่ไปแล้วกันนะครับ ตัวยิง แล้วก็เบิร์นเบิร์นพักก่อนครับ เอาคานาวาโลลงไปแล้วกันนะครับ ตัวเล็กๆอ่ะน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใช้อ่าแผนนี้นะครับ ไปลองกับเทคนิคใหม่ส่วนเทคนิคเดี๋ยวผมเปิดให้ดูท้ายคลิปนะครับ ท้ายเกมว่าคือถ้าเปิดดูตอนนี้แล้วมันไม่ชนะ <laughs> มันไม่ได้มันไม่ได้ดาวจริงๆก็อ่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นไปดูพร้อมกันนะครับ ถ้าดีเราไปดูเทคนิค ถ้าไม่ดีเราก็จะไม่เปิดเผยเทคนิคนะครับ เพราะว่าคนให้เนี่ยเขาเอาเล่นกับทีมเขาอาจจะดีก็ได้นะครับ แต่พอเอามาเล่นกับทีมผมอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูดีที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูครับกับเทคนิคใหม่ครับ มาครับ และนี่เป็นเกมแรกที่จะลองใช้กับเทคนิคใหม่ที่ลูกเพจส่งมาให้นะครับ มาดูไปพร้อมๆกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะโอ้โหเจอกับ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง ผมต้องบอกเลยนะว่า สี่หนึ่งสองสอง นาโร่เนี่ยเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นแผนที่แบบว่าแพ้ทางอ่าสี่สองสี่แพ้ทางมากนะครับ ถ้าเกิดชนะได้ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะครับ วันนี้ขอสักสอง สองดาวแล้วกันไม่ไม่เอาเยอะ สอง สามดาวนะครับ ถ้าได้ก็จะเอาถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอ้โหยิงไกลเลยอ่ะมาดูกันฮะนาซาครับฝั่งนู้น ต้องบอกเลยว่าต่อให้เป็นตัวที่เก่งขนาดไหนนะ พอมาเจอแผนอ่าสี่หนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ย มันจะแพ้ทางมากๆนะครับ ในแผน สี่สองสี่ ไม่ว่าจะเป็น Manager หรือ Head to Head นะฮะ Head to Head นี่ชัดเลยเจอคนเล่นเก่งๆนี่จบเลยนะครับ สี่สองสี่ นะครับ แล้วกุลิตฮะหลังๆนี่กุลิตเล่นแปลกๆด้วยนะสำคัญ <laughs> ผมว่ากุลิตมันเล่นแปลกๆครับมันยิงไม่ค่อยเข้ากรอบเท่าไหร่ครับแล้วชิโนล่าครับ เมสซี่ฮะ จ่ายไปที่ชิโนล่า เอาละครับจ่ายเข้ากลางไปที่แกริตเบลแล้วยังไงครับเอาแล้วกุลิตเมื่อกี้โอ้โห เอาแล้วครับหนึ่งศูนย์นะ เอาละเว้ยมีให้เห็นนะมีให้เห็นเพิ่งด่าไปหยกๆว่ากุลิตยิงไม่เข้ากรอบแบบอืมก็เลยสงสัยได้ยินนะเลี้ยงเข้าไปยิงหน้ากรอบเลย <laughs> ดูฮะนี่ครับโอ้โหแล้วพุ่งตัวเข้ามายิงแบบจ้อๆเลยฮะลูกนี้ โอ้โหแล้วขึ้นนำไปหนึ่งศูนย์นะ มาดูว่าเทคนิคลูกเพจจะพาผมขึ้นดาวได้ไหมนะครับ อ่า ใครที่มีเทคนิคทิ้งไว้เลยครับเดี๋ยวผมจะเอามาเล่นทุกวันเลยนะครับ ใครจะพาผมขึ้นได้นะครับ <laughs> ต้องบอกว่าเทคนิคลูกเพจ เลยนะครับถ้าเกิดจะขึ้นดาวตอนนี้ก็อยู่แค่หกเจ็ดดาวครับอยู่ที่เดิมไม่ค่อยได้ปล่อยเท่าไหร่ครับปล่อยไปก็อยู่ที่เดิมนะครับก็เลยไม่ค่อยอยากปล่อยนะครับ อ่ะ โอ้โห มาครับฝั่งเราได้ทุ่มครับเดวี่ทุ่มไกลไปที่ ใครครับ เอ็มบัปเป้ครับแล้วยังไงเปิดไหมแผนนี้มันเปิดปะวะอู้ยิงเองครับแล้วเป็นลูกที่สองอะสองประตูต่อศูนย์เอาเลยเว้ยต้นเกมขึ้นดีจัด ต้องบอกว่าแผนนี้มันต้นเกมมันมันค่อนข้างที่จะ มันค่อนข้างที่จะบุกดีนะทุกคนว่าอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับแผนสี่สองสี่นะ โอ้โหดูนะสาครับ ลูกเผาขนทั้งนั้นเลยนะครับยังไม่เจอลูกยิงไกลเท่าไหร่นะครับ อ่ะสามสิบนาทีแรกครับตอนนี้เรานำอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์นะ ฝั่งเขาก็มีกุลิตมีเปียโลนะครับ โอ้โหเลี้ยงยาวครับไปครับเน็ตเวดนะโอ้ตัวนี้น่าสนใจนะตัวนี้เป็นตัวที่อเนกประสงค์จริงๆนะเน็ตเวดร่างใหม่ที่มานี่ก็เป็น แอล เอ็ม นะน่าเสียดายแต่ก็เล่นได้นะแต่ไม่มี ซี เอ็ม มาให้นะครับเล่นได้อ่า แอล เอ็ม แอล ดับเบิลยู นะครับสำหรับอ่าเน็ตเวดนะครับ อ่าเมสซี่ฮะ ลูกรัก แล้วหมดเวลาครึ่งแรกฮะนำอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์มาดูซิว่าเราจะรักษาครองสกอร์ไปได้หรือว่าครึ่งหลังเขาจะตีเสมอเราได้เพราะว่าเขาก็อาจจะเปลี่ยนเทคนิคมาสู้เรานะครับในครึ่งหลัง ตัวที่ผมกลัวนี่คือกุลลิตนะกับแบ็คแฮมฝั่งเขานะครับเพราะว่าแผนสี่สองสี่นี้บอกเลยว่าเติมเกมสองตัวนี้จัดมากนะครับ ต่อเลสครับ ลีเซ่ครับจ่ายมาที่กุลิตแล้วกุลิตต่อเลสน่าจะเสร็จต่อเลสครับลูกนี้ ไม่ยิงฮะ ลีเซ่จ่ายมาที่แบ็คแฮมแล้วแบ็คแฮมซัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยผมพูดยังไม่ได้ขาดคำฮะ โอ้โหบอกว่ากลัวกุลิตกับแบ็คแฮมนี่แหละฮะ คือแบ็คแฮมตัวนี้ผมต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่เก่ง manager มากนะครับแล้วก็เป็นตัวที่แบบว่า สมดุลนะครับเอามาเล่น ซี เอ็ม ค่อนข้างที่จะเก่งเพราะว่ามันตำแหน่งมันตรงนะครับส่วนตัวใหม่ที่มาเป็นร้อยเก้ารู้สึกว่าน่าจะเป็น มาตำแหน่งอะไรอะ แอล เอ็ม หรือ อาร์ เอ็ม หรืออะไรสักอย่าง แอล เอ็ม ใช่ไหม นะฮะมันก็เลยแบบ เอามาเล่น ซี เอ็ม มันก็ค่อนข้างที่จะตังหงิดตังหงิดใจนะเนื่องจากอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรเทคไอ โอ วี อาร์ มันลดเออ โอ วี อาร์ มันลดนะครับ เปิดยาวมาลูกนี้แล้วเข้ามือประตูหูเสร็จโอ้แบ็คแฮมรู้สึกว่าอยู่หน้ากรอบบ่อยมากนะ รู้สึกว่าเจอแบ็คแฮมอยู่หน้ากรอบบ่อยมากนะทุกคน แกริตเบลฮะลูกนี้น่าจะโอ้โหไหลๆเลยครับโล่งๆลูกนี้ซัดไปตะข่ายตุงฮะแล้วขึ้นนำมาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหลูกที่สามมาทุกคน โอ้โหสุดจัดฮะ รู้สึกว่าเบลยิงสองลูกนะ โอ้โหดูฮะยิงออกซ้ายครับ แกริตเบลฮะ เอาเรื่องอยู่นะ เท้าซ้ายเท้าขวานี่รู้สึกยิงได้หมดนะ Manager ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แล้วตอนนี้นำอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งฮะต้องมาดูกันว่าเขาจะตามเราทันไหมนะครับนาทีที่เจ็ดสิบแล้วนะครับ คานาวาโร่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเก่ง Manager ใช้ได้เลยนะครับ แต่ Head to Head อาจจะต้องรอปรับอะไรสักหน่อยนะครับหรือว่าตีเม็ดส้มเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้เม็ดส้มนะ โมดิตเปลี่ยนออกครับเปลี่ยน มาเทอุสเข้ามาแทนครับ มาเทอุสก็กลับมารู้สึกว่าเก่งขึ้นนะทุกคนนะ รู้สึกว่าเก่งขึ้นเลย ก็เดี๋ยวลองตีเม็ดส้มเล่นดูนะครับน่าจะใช้ได้ยาวๆเพราะว่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด อยู่นะพอใช้ได้เลยแล้ว แล้วกุลิตฮะยังไงครับแล้วลูกนี้โอ้โหปัดไม่อยู่ฮะ ประตูเซฟถึงนะ แต่ว่าเอาไม่อยู่อะต้องอืมต้องยอมลูกยิงแกมันหนักแน่นนะทุกคนนะ แล้วนี่ครับเป็นแบ็คแฮมจ่ายเข้ามานะรู้สึกว่าอ่าแผนเขากับเทคติกเนี่ยกองกลางเขาจะเล่นค่อนข้างที่จะบุกค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วเปลี่ยนตัวพร้อมกันนะเอาดูว่าเราจะสามารถชนะได้ไหมแล้วก็หรือว่าจะอ่า อ่า เป็นสามประตูต่อสองหรือสามเท่านะต้องรอดูนะครับ เดวี่ฮะ แล้วยังไงฮะ แล้วหม่งลูกนี้โอ้โหไม่ได้ฮะ หม่งอีกครั้งไม่ได้ฮะแล้วนี่ฮะโอ้โหตำแหน่งตรงนี้ถ้าเป็นแล้วมี ซี เอ็ม นะรับจบเลยฮะตรงเมื่อกี้แล้ว หมดเวลาฮะเป็นเกมแรกที่ชนะไปหูสกอร์สูงอยู่นะ สามสอง เอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับเทคนิคนี้ เดี๋ยวไปดูเกมที่สองนะครับไปดูเกมที่สองเลยนะครับเพราะว่าวันนี้บอกแล้วว่าจะขอสองดาวนะครับยังไงก็ต้องขอสองดาวให้ได้นะครับไปดูเกมที่สองกันครับอ่ะครับและนี่เป็นเกมที่สองฮะมาดูกันว่า จะสามารถชนะได้อีกไหมนะครับแล้วก็โอ้โหเจอกับ สี่สามสาม Holding นะครับอ่ะแผนนี้พอได้สูสีกันอยู่นะครับ สี่สามสามอ่า Attack Holding นะครับหรือจะเป็นอ่าสี่สองสี่เนี่ยแผนพวกนี้นี่ชนกันได้นะเป็นแผนที่วัดกันได้เลยนะครับ เป็นแผนที่อ่าสไตล์การเล่นมีปีกแล้วก็ทำเกมลุกคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันนะครับส่วน Holding ก็จะมี ซี ดี เอ็ม นะครับก็จะลึกจะหนาหน่อยแหละนะครับ โอ้โหแล้วมาเทอุสครับยิงไกลครับลูกนี้ โอ้โหดูฮะ โมดิชฮะ แล้วชิโนล่าจ่ายออกไปเมสซี่ครับเมสซี่คืนกลางมาที่โมดิชครับ แล้ว นี่ครับเมสซี่ออกข้างไปแล้วครับไปแล้วครับไปไหมโอ้โหแล้วจ่ายทิ้งขว้างเลยครับเมสซี่ แล้วยังไงยังไงครับ นี่โอ้เข้าสกัดไม่ได้ครับฟิมปง ฟิมปงก็ยังอยู่กับเราอย่างยาวนานนะครับ อาจจะรอเสื้อแดงนะครับ ลิเวอร์พูลเข้าเมื่อไหร่ค่อยรู้เรื่องนะครับ <laughs> ฟิมปงนะครับตอนนี้ก็ลงเล่นจริงในสนามไปแล้วนะครับ เอาแล้วเปิดลูกนี้มาครับไกลๆโอ้โหแล้วเข้ามือประตูครับบุฟฟอนนะฮะ เห็นว่าบุฟฟอนร้อยสิบเอ็ดจะมานะพฤหัสนี้ต้องรอดูว่าจะมาจริงหรือเปล่านะก็เป็น spoil เป็นคาดเดานะรู้สึกว่ามี spoil ตอนหกโมงนะครับต้องรอดูว่าจะได้รอจิโนล่าอือแล้วโดนตูเล่นะครับ ตูเล่ร่างใหม่นี่ก็เรียกว่าร้ายกาจเหมือนกันเอาแล้วครับโอ้โหแล้วเชฟเจนโก้ฮะร่างนี้เป็นตัวแรกเปลี่ยนแล้วซัดนุ่มๆไปครับเป็นลูกแรกขึ้นนำก่อนนะครับโอ้โห ของจริงฮะตัวนี้ บอกของก็ดีจริงๆนะตัวนี้ใช้คุ้มนะครับใช้คุ้มเลยนะครับ ใช้คุ้มเลยนะครับ เอาแล้วมาดูต่อกันนะครับสำหรับ เกมต่อไปว่าจะ สามารถตีเสมอได้ไหมนะครับหรือว่าจะโดนเขาเล่นยับ <laughs> ต้องฝากไว้ที่ครับเป็นเทคนิคของลูกเพจส่งมาให้เล่นนะครับ แล้วก็เป็น สี่สองสี่ ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใช้นะแผนนี้เพราะว่าหาเทคนิคไม่ค่อยได้นะครับก็ต้องลองเทคนิคไปเรื่อยนะครับ ชนะบ้างอ้าวแล้วลูกนี้โล่งๆแล้วเรียบร้อยครับเอ็มบัปเป้นะครับ จัดไปครับลูกนี้ ไอ้ของดีจริงฮะ มาดูภาพช้าฮะ โอ้โหของดีฮะ มาดูเกมต่อไปกันเลยครับ เอาละแล้วหมดครึ่งแรกครับทุกคนโอ้โห ต้องบอกว่าเกมตึงใช้ได้เลยนะครับเกม แผนนี้มันเป็นแผนที่แบบว่า ดวลกันแบบสมศักดิ์ศรีนะครับ โมดริชฮะจ่ายไปที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จ่ายเข้ากลางมาที่กุลลิตฮะ แล้วยังไงกุลลิตจ่ายออกข้างมาครับเจอเมสซี่แล้วโยนไปสวยๆชิโนล่าลูกนี้โหม่งโอ้โหติดเซฟบุฟฟอนฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าจังหวะโหม่งเผาขนใช้ได้นะลูกเมื่อกี้แต่บุฟฟอนก็ เซฟสบายๆฮะ นี่ครับมงแล้วยังไงฮะแล้วกุลลิตจับด้วยสายลูกนี้แล้วเรียบร้อยขึ้นนำฮะ สองประตูต่อหนึ่งฮะทุกคนฮะ โอ้โหกุลลิตเอาจัดครับ เป็นจังหวะ จ่ายกลับแล้วก็โหม่งกลับมาอย่างนี้นะโอ้โหแล้วนี่เลยโล่งๆผ่านปุ๊บโอ้โห ขิงป่ะนะ น่าจะขิงนะเมื่อกี้ เอาครับตอนนี้เราขึ้นนำมาอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับเทคนิคกำลังเดินหน้านะครับกำลังทำงานอยู่นะครับ ต้องบอกว่าเทคนิคลูกเพจทำงานใช้ได้เลยครับเชฟเชนโก้ยังไงจะมาตีเสมอเราได้หรือเปล่ายังฮะ นี่ครับเดวี่โอ้โหเดวี่นี่ต้องบอกว่าของจริงนะ ถ้ามีอ่า ร่างใหม่มานะเป็นร่างใหญ่ผมก็จะแลกนะเดวี่ มันมันใช้ได้อะมันมันครบเครื่องแล้วก็มันเก่งทั้งสองโหมดนะ มันสามารถเล่น Head to Head ก็ได้นะครับเล่น Manager ก็ได้นะครับ เอาละเมสซี่ฮะยังไง ยังไงอือดูฮะ โมดิฮะ ดูครับแล้วลูกนี้แกริตเบลซัดลูกนี้เรียบร้อยฮะโอ้โหขึ้นนำอีกลูกฮะ โอ้โห เราเป็นการยิงที่แบบ คมจัดๆนะทุกคนอยากให้ดูลูกนี้ ดูฮะนี่ครับจ่ายเข้ามาจังหวะนี้แล้วเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง ลงตัวฮะ โอ้โหเทคนิคนี้ต้องแจกฮะต้องแจกใครที่เล่นสี่สองสี่อยู่ เดี๋ยวลองเอาเทคนิคไปปรับใช้ดูฮะ สำหรับดาวเริ่มต้นนะไอ้สี่สิบเจ็ดดาวไม่ต้องมาแล้วนะ มันเก่งเกินนะ แม้แต่ว่าใครที่เล่นขึ้นไปสูงเล่นไปเก่งก็เอามาแจกเพื่อนๆได้นะครับ จะได้เอาไปปรับใช้กันนะครับ โอ้แล้วยายาตุเล่ครับซัดติดกองหลังไปครับ แล้วย่างเข้านาทีแปดสิบแล้วนะครับเปลี่ยนมาเทอุสเข้ามาครับพลังงานก็ยังเหลืออยู่นะครับ ใช้ได้เลยครับแล้วโอ้โหโดนเทเชนโก้บ่งอีกแล้วนะครับ ทำไม ดี เค อาร์ มันไม่กระโดดเซฟเหมือนบุฟฟอนบ้างนะ <laughs> โอ้ดูจังหวะที่แบบ นี่ฮะ มันโดดช้านะผมรู้สึกมันช้านะ <laughs> แต่ก็เอาหน้าครับยังอยู่กับเราอีกนานนะครับ เอาละตอนนี้สามประตูต่อสองมาดูซิว่าจะตีเสมอได้หรือว่าจะจบสกอร์เท่านี้นะครับ เอาละเมสซี่อาจจะมีขึ้นอีกหรือเปล่า อาจจะมีลูกที่สี่ให้เห็นกันหรือเปล่าแล้วเปิดลูกนี้เต็มเต็มหัวครับโอ้โหชนเสา โอ้โหชนเสาฮะแล้วซัดซ้ำลูกนี้โอ้โหแล้วฉลับเข้ามีลูกที่สี่ให้เห็นนะทุกคนนะ โอ้โห ดูจังหวะนี้ฮะชนเสา แล้วเอ็มบัปเป้ได้บอลนะแล้วส่งออกไปส่วนกลางแล้วนี่ครับชิโนล่ายืนรออยู่เน้นๆนะแล้วประตูนี่คือไม่ได้อยู่เฝ้าแล้วฮะ <laughs> ก็ต้องบอกว่ายิงโล่งๆฮะ แล้วนี่ฮะ โอ้โหเป็นลูกจ่ายที่สมศักดิ์ศรี แม่ดูครับ พลังงานยังได้อยู่นะครับ อ่ะแล้วหมดเวลาพอดีฮะ จบไปที่สี่ประตูต่อสองนะครับอูต้องบอกว่าได้สองดาวสำเร็จนะต้องว่าสองดาวสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดเทคนิคให้ดูว่าเป็นเทคนิคอะไรยังไงนะครับเพื่อจะตรงกับของใครหรือเปล่านะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับและนี่คือเทคนิคจากลูกเพจส่งมาให้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ อ่า ซี อาร์ เซเว่น นะครับชื่อนะครับเป็นชื่อเกมนะครับก็ลองแอดไปดูได้นะ <laughs> เขาก็ ดาวเขาก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะยี่สิบบวกอยู่นะก็ถือว่าเทคนิคเขาค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูเทคนิคกันฮะ มาและนี่คือเทคนิคที่ใช้ในสองเกมเมื่อกี้ได้รับมาแล้วสองดาวนะครับก็นี่ครับความเร็วก็เป็นหนึ่งเลยครับระยะการส่งบอลก็เป็นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งหมดเลยนะครับแล้วก็การบุกแล้วก็อิสระนะครับแล้วก็แนวโน้มการส่งบอลเป็นหนึ่งแนวโน้มก็เปิดบอลก็หนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนแนวโน้มการยิงก็คือเป็นสามขีดเต็มเลยนะครับแล้วก็คุมบอลอิสระนะครับคุมบอลอิสระการบุกนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งหมดนะแล้วก็สามอิสระแล้วก็การตั้งรับนะครับกดดันไปที่สามเลยนะครับแล้วก็ระยะห่างไปที่สองนะครับความก้าวร้าวเป็นสองเหมือนกันแล้วก็แนวกองหลังก็คือเป็นคุมพื้นที่นะครับอันนี้ก็คือเทคนิคที่ใช้ในแผน สี่ สอง สี่ เมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะ ซี อาร์ เซเว่น นะครับที่ส่งไม่ใช่คริสเตียโนโรนัลโดนะ <laughs> ชื่อเขานะครับก็ขอบคุณที่ส่งเทคนิค สี่ สอง สี่ มาให้ลองดูนะครับแล้วพรุ่งนี้จะใช้แผนอะไรเป็นเทคนิคอะไรนะครับใครที่มีเทคนิคแจ่มๆมีแผนดีๆนะครับส่งมาให้ผมได้ในลักษณะนักเตะที่ผมมีอยู่ตอนนี้ครับลองเข้าไปดูได้แล้วก็ลองเสนอมาเดี๋ยวผมจะเอามาลองทำคลิปให้ทุกคนแล้วได้ได้แจกกับคนที่แบบกำลังเริ่มเก็บดาวด้วยนะครับจะได้เล่นไปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นแผนอะไรเทคนิคอะไรแล้วก็เป็นคลิปอะไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ